แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของคนที่แอบชอบรักเขาข้างเดียวนะคะเออแอบชอบโดยที่เขารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะคอนเทนต์วันนี้ก็คือ คนที่เราแอบชอบอยู่ถ้าเราบอกรักในวันนี้จะดีไหมนะคะเออเราไปบอกรักเขา feedback ที่กลับมาจะเป็นอย่างไรเขาจะ say yes หรือ say no นะคะพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ทายใจกันนะอ่ะตั้งใจตั้งจิตดีๆค่ะไพ่สามกองเช่นเคยค่ะกองสองบาทกองสี่บาทและกองหกบาทนะคะแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ขึ้นมาแล้วนะคุณลูกดวงสามารถเลือกได้เลยว่าจะเลือกกองใดนะอ่ะพร้อมแล้วเรามาฟังคำทำนายกันค่ะสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ โอ้โห เปิดมาก็ตึ้งเลยนะคะใครที่เลือกกองแรกนะคะถ้าคุณไปบอกว่าชอบเขาในวันวาเลนไทน์นี้นะคะเอ่อคุณจะโดนแบบ แอดอย่างนี้เลยนะคะก็คือว่าไม่โอเคเขาไม่ชอบความสัมพันธ์แบบนี้ก็คือจะแบบ แอนตี้ไปเลยเกลียดไปเลยอะฉันไม่อยากให้คุณมาชอบฉันและฉันก็จะไม่ชอบคุณกลับด้วยเพราะฉะนั้นความรู้สึกดีๆทั้งหมดเขาจะแบบไม่แยแสเลยนะคะโอ้โหดมากกองนี้ทั้งๆที่เราก็จริงใจนะมีรักบริสุทธิ์นะคะมีในเรื่องของสิ่งดีๆสิ่งที่แอบชอบเพราะว่ามองเขาอะอาจจะเป็นคนเก่งก็ได้คนมีความสามารถเป็นนักกีฬาเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราไปแอบชอบเขาแต่ทีเนี้ยพอเขามารู้ว่าเราแอบชอบเขารู้สึกว่าแบบไม่โอเคอะไม่ไม่อยากให้แอบชอบอาจจะมีความรู้สึกอย่างอื่นเช่นเป็นเพื่อนกันดีกว่าเป็นพี่กันดีกว่าหรือเป็นน้องกันดีกว่าจึงทำให้เราผิดหวังเสียใจนะคะแล้วก็อาจจะต้องเลิกตามฝันตามชอบเลิกตามชอบเขาไปในที่สุดนะสำหรับกองแรกกองสองบาทนะเสียใจด้วยนะจ๊ะ ต่อมา กองสี่บาทนะอ่ะกองนี้ไม่ธรรมดานะคะกองนี้จะแบบว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่ตรงที่คนที่เราแอบชอบบางครั้งบางคราวอาจจะไม่ได้มีคนเดียวคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ใช่แต่หนึ่งคนนะคะหนึ่งคนที่เราแอบชอบแบบสุดๆนะต้องบอกว่าคือ คนเนี้ยที่เราแอบชอบเนี่ย ดูเหมือนโสดด้วยแต่ว่าเขาจะมีเส้นกั้นบางๆนะคะมีเส้นกั้นบางๆที่แบบว่า ยังไม่ใช่เวลาที่จะมามีความรัก เขาจะประมาณนี้นะคะแต่ถ้าคุณไปบอกเขาว่าเฮ้ยคุณชอบเขานะก็โอเคเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรมากมายก็พร้อมที่จะปรับตัวแต่ต้องขอเตือนไว้อย่างนะคะคนที่เลือกกองสี่บาทคือกองเนี้ยมันจะเป็นความรักแบบเสียเปรียบอะพอเขารู้ว่าเอ้ยคุณชอบเขาแน่นอนว่าเขาก็จะเล่นเกมกับคุณได้เขาอยากได้อะไรคุณก็ให้เขาอยากให้คุณช่วยเหลืออยากให้ support อะไรคุณก็ยินดีคุณก็เสียสละทั้งเวลาทั้งการเงินการทองเข้าของคือเหมือนรู้จุดอ่อนเราพูดง่ายๆนะคะพอทำให้เขารู้ตัวเนี่ยเขาก็ สามารถเอาชนะเราได้ง่ายๆ แล้วคุณก็จะเป็นฝ่ายยอมฝ่ายเสียเปรียบเสมอไป เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าคุณชอบเขาเนี่ยรักเขาข้างเดียวแล้วแอบไปบอกเขา เขาจะมีอารมณ์แบบที่แม่หมอบอกไป คุณจะโอเคไหม ลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับกองสี่บาท ต่อมาในกองหกบาทค่ะ กองนี้ ก็ไม่ธรรมดาอีกเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าคุณไปบอกชอบเขาในวันวาเลนไทน์ ใครจะไปรู้ได้นะคะว่าคนเนี้ย ก็เหงาๆอยู่นะคะ บางทีเขาอาจจะมีทางเลือกหนึ่งจากสอง มีคนมาบอกชอบเขาหลายคน เพราะคนเนี้ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆ น่าหลงใหล ดึงดูดเพศตรงข้ามสุดๆนะคะ เป็นคนที่ทำให้คนอื่นรักได้หลงได้แบบโงหัวไม่ขึ้นกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยคือกองเนี้ยเหมือนกับว่าคุณจะคุณชอบเขาคุณจะเอาและจะเอาให้ได้ แล้วเขาก็เล่นเกมนี้ต่อกับคุณด้วย ไฟเจอไฟอะค่ะ กองเนี้ยบอกได้เลยนะคะ ความสัมพันธ์มันก็เป็นแบบความสัมพันธ์ที่เปิดเผยอยู่นะ ใช้ได้นะคะ ถ้าคุณรับได้ในแบบที่เขาเป็นนะ กองนี้บอกได้เลย ถ้าคุณแอบชอบเขาไปบอกเขาและรับได้ในแบบที่เขาเป็น เขาก็โอเค ก็ยอมเปิดคุณไว้ในหนึ่งคนที่เป็นสต็อกของเขานะคะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะ ถามว่าจะมีใจกลับมาชอบเราไหม หน้าไพ่ก็บอกว่าอาจจะคิดแต่ในเรื่องของผลประโยชน์หรือเรื่อง สิบแปด บวกนะคะ เออ แล้วก็เปิดใจไหมก็เปิดใจนิดหน่อย แต่ก็ต้องเข้าใจว่าคนมีเสน่ห์ ใครที่ เขาเจอแล้วทำให้เขาหลงไหล หรือใครที่มาหลงไหลเขา เขาก็พร้อมที่จะแปลเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะบอกรักกล่องกล่องนี้นะคะ กองหกบาทนะ ก็ลองดูแม่หมอบอกอีกอย่างเล่นกับไฟนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นอรรถรสสนุกๆนะคะ ในการเปิดไพ่ทายใจ ถ้าเราไปแอบชอบเขา แล้วก็ไปบอกชอบเขาในวันวาเลนไทน์นะคะ คำทำนายก็จะเป็นแบบที่แม่หมอบอกนี้นั่นเองค่ะ นะ อ่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งรอบนะคะ คนดูดวงคือคนรอบคอบนะ เพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนค่ะ อยากดูส่วนตัวก็ทักไลน์แอดมาด้านล่างเลยนะคะ วันนี้แม่หมอกุลปาลีลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ